อะไรวะ เฮ้ยแน่ตบเริ่มเลย โดนสิ อีกแต้มแล้ว สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เอก คนบนดอยเนาะ หมายนี้เป็นประตูน้ำนะครับ เขาเรียกว่า ไหนดูก่อน ประตูคลองโพฮะนู่น ชื่อประตู เป็นประตูกั้นนะ นี่ครับ ประตูระบายน้ำคลองโพ ก็เป็นหมายลึกลับเลยเนาะต้องผ่านบ่อเขาเข้ามานะครับ แต่เจ้าของเขาก็ไม่ว่าอะไรนะเราผ่านทางเข้ามาได้นะครับ เปิดประตูนะฮะปลามันต้องล่องขึ้นมาเนาะ โอ้โหน้ำมุกเลย ก็ ไม่ควรไปโดดเล่นหน้าประตูแบบนี้น้ำนะ <laughs> ตายได้ง่ายเนาะ <laughs> นี่ครับหมายผมจะอยู่ตรงนี้นะ ในป่าหนามนี่นะ หาทำเลนั่งในป่าหนามดีกว่า ตรงนี้ก็เคยมายิงแล้วเนาะแต่ไม่เข้า ปลาเห็นนะครับ ต้องหามุมนั่งของด้านล่างดีกว่า ไปครับ แถวแถวป่าหนามนี่นะ ครับ ทำเลยิงใต้ต้นหนามพอดีนะ เห็นไหมครับ ในพุ่มเนาะ ปลามันต้องเลาะขอบปูนนะครับ คิดไว้นะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะเลาะจริงหรือเปล่าแต่เราต้องดักไว้ก่อนเฮ้ยอะไรดำๆวะ บอกนะว่าปลาเข้านะเฮ้ยออกไปแล้วเฮ้ยปลาจริงๆด้วย ขึ้นปืนดีกว่าขึ้นปืนดีกว่า ปลา จริงๆด้วยปลาเลาะขอบหนามจริงๆนะครับ ปลา เลาะต้นหนามไม่ใช่เลาะขอบหนาม มันจะเลาะขอบปูนนะฮะแล้วก็ มีต้นหนามอยู่เห็นไหมครับเฮ้ย เอาไม่ใช่หลอนอีกแล้ว เมื่อกี้ปลานะ หลบอยู่แล้วก็เข้าไปในต้นหนามเดี๋ยวมันต้องโผล่หัวนะ มันต้องโผล่แถวๆต้นหนามนี่แหละเนาะ ปลากับหนามนี่ของคู่กันนะครับ บังไว้หมดแล้วนะน่าจะไม่เห็นเราแน่นอน เอาครับ ขึ้นปืนดีกว่าเนาะ แม่งเอ้ย ทำไมไม่เข้ามาตรงนี้วะ โดนไหมเนี่ย โอ้หลุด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  มาสิ มาสิมาสิไปไหนล่ะมาสิ มาสิมาสิ มาสิ มาสิไม่ไปเว้ยมาสิ ปัดไอโด เข้าแก้มแล้วน่ะ ไม่หลุดนะครับไม่หลุดแน่นอน ตัวไม่ใหญ่ครับประมาณสักโลกว่าๆนี่เนี่ยเสร็จกูสิ <laughs> หนึ่งแต้มแล้วครับ โผล่หัวใต้กอหญ้าเสร็จสิ มานี่เลย ปัดใหญ่เหมือนกันด้วย ใหญ่เหมือนกันครับใหญ่เหมือนกัน ดูกัน ไปไหนแล้วล่ะพี่อ๋อโน่นอยู่โน่น หาเชือกยังไม่เจอนะ โอ้โหอ้อมอย่างนี้เลย ผมไม่อยากให้พุ่มแตกนะต้องค่อยๆเนาะ อันนี้ อ๋อ นี่ละ อันนี้ ไปแล้วนะครับ พัดตัวสวยเหมือนกัน ไซส์ประมาณสักโลกว่าๆได้ หน้าประตูเนาะประตูคลองโพนะครับ หนึ่งแต้มนะฮะ เอียกดู ดู ย พอดไกลไปหน่อยไม่ทันนะ โอ้เสียงดังกุบ แม่งเอ้ยพอดอยู่นอกนู่น นี่เข้ามานี่แล้วเข้ามานี่ เฮ้ย โดนสิโดนสิโดนไหมเนี่ยเฮ้ยไม่โดน โหไม่โดนเฉย ปัด โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย ยิงจะจ่อไม่โดนเฮ้ยเป็นไงวะเนี่ย ปลาเข้าดีนะครับวันนี้นะแต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เมื่อกี้นะ เห็นเงาเงามาซัดก่อนนะใจรีบร้อนไปหน่อย <laughs> คือปลามันผอดแล้วเนาะผมกลัวมันจะออกนะครับ เสียง ปุ๊บเลย ปลามันผอดด้านนอกนะแล้ววนเข้ามาด้านในนี่เนาะเห็นเงาๆผมเลยซัดนะ เพราะว่า มันผอดแล้วเนาะมันจะไม่ขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็ไม่โดนนะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เงาๆยิงระยะแค่นี้ไม่โดนนะ <laughs> ทีระยะไกลๆอะแม่นยังเลย น้ำอะไรมันก็เพิ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ตรงนู้น อะไรก็เพิ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นู่นวะ น้ำอะไรมันก็เพิ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นู่น มองเห็นแต่น้ำก็เพิ่มเหมือนปลาใหญ่เฮ้ย ลองไปดูดิ หายไปแล้วมั้งกูว่า ไม่ทันละ เอาปลานี่วะสัตว์ปลานิลปลานิล ปลานิลตัวเบลอเลย โดนนะครับ ปลานิลนะปลานิลหรือปลาอะไรวะ เฮ้ยไม่ใช่ปลานิลด้วยวะปลาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูกัน เหมือนจะ102เลยนั่นน่ะ เดี๋ยวให้ย่องมายิงเนาะมึงเนาะ เฮ้ย ปลาอะไรวะ กระสูบนี่วะ อู้สองตัวเลย ปัดนัดเดียวสองตัวเลยปลากระสูบนะ นี่ <laughs> นัดเดียว102เลยนะ ได้อีก2แต้มไปไปไป ย่องมายิงนะ เนี่ยตบเริ่มเลย โดนสิ อีกแต้มแล้วนะครับ ไม่รอดนะครับ เบลอเลยใหญ่กว่าตัวแรกอีก พัด นี่ครับ ไม่ทะลุด้วย ลงไปดูกัน ปลาเข้าดีนะแต่ฝนมาแล้วเนี่ย ไม่รู้จะเอายังไงต่อ บอสตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ตัวนี้ตัว ใหญ่กว่าตัวแรกเยอะเลยฮะ น่าจะมี2กว่านะครับ บอส เข้าแก้มทะลุข้างเนาะ อีกแต้มแล้วนะครับ4แต้มแล้วนะ เล็กใหญ่เรานับ1เนาะ <laughs> ไอโด2แล้วก็ไอนี่2ปลากระสูบนะครับ ไอฝนมันมาเห็นไหมครับ ไม่แน่เราอาจจะ ต้องหาที่หลบฝนก่อนเนาะ แล้วค่อยยิงปลาเข้าดีนะ ใต้พุ่มน้ำเห็นไหมครับ หมายเด็ดนะครับประตูน้ำคลองโพเนาะ ก็เขายกประตูนะครับ เห็นไหมน้ำมันไหลออก ปลาก็เลาะปลาหนามเข้ามานะครับ ก็ได้ผลเนาะ นี่ฮะจุดที่ผมซุ่มนะครับ ปลาเลาะปลาหนามก็ดักยิงได้อยู่กดมาทั้งหมด4แต้มนะครับ นี่ <laughs> เล็กใหญ่นับ1นะครับ <laughs> ก็หมดเวลาซะก่อนนะเพราะว่าน้าเมฆเขาโทรมาเนาะ ว่าลูกดอกได้แล้วนะครับ ก็ต้องกลับไปแพ็คลูกดอกส่งให้นานาเนาะ ช้ามานานมากแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับทยอยส่งให้เรื่อยๆเนาะ ช้านะฮะต้องยอมรับอันนี้ต้องขออภัยนะครับช้าจริงๆนี่บรรยากาศหมายครับ ประตูน้ำก็เป็นประตูแค่บานเดียวเนาะ ปลามันก็ล่องเลาะปลาเยอะครับ คลองนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็ ลากันไปด้วย4แต้ม <laughs> จะได้กลับไปแพ็คลูกดอกให้นานาเนาะ ไปครับ เจอกันที่บ้านเลย ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหหนักหนักหนัก <laughs>